ตัวท็อปของไอ้นี่บอกว่า ตัวท็อป UA ไหมเฮีย
โอ้ยตัวท็อป UA
ตัวท็อป UA 3ตัวเฮ้ย big three
ตัวท็อป UA
big three
ตัวท็อป UA เลย
แล้วมึงนะ <laughs> เย็นแม่กดไม่ได้เฮีย
นี่ไม่ตลกกันนะนี่ไม่ตลกกันนะ
ไม่ตลกอันนี้จริงจังอันนี้จริงจังเลยอันนี้จริงจังเลยคือมึงจะแพ้กูอย่างแบบ ไม่ต้องเพศอะพี่
อะไร
ว่าแดดหลบป้องกัน ป้องกันแล้ว ตัวมึงหยุดได้ไหมเนี่ยเฮีย
กูแข็งแกร่งเกินเนี่ยจุดกูไม่ได้
ย่า
โอ้อะไร
โอ้ยคุยเอ้ยโอ้ย ปลาสายวัด
ไอ้
ตัวมึง คุยเอ้ย โอ้ย ทำไมตัวกูลอยเยอะจังวะไอ้สัตว์โอ้
ไอ้
เย็นแม่ โอ้พี่ กูไม่ได้สู้เลย เฮ้ยย่า โอ้จบแล้วพิมมันอ่ะจบอ่ะ
จบแล้วตีนมันจบแล้ว
เฮ้ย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 
กูคือจอก
ตัวกูเล่นไม่ถนัดเฉยๆเฮีย
จอกจอก
โอ้โหนาย
แล้วกูเกทับไง
โอ้ยเล่นโชว์เลย
แล้วเกทับแก
ไปแล้วโอ้ยน้ำแข็ง
โอ้เอาเดี๋ยวกูดู
ไอซิ่ง
โอ้
ไอซิ่ง ไอซิ่งไปแล้ว
ดูกูเดินมาโดนอีกแล้ว
ไอซิ่ง
อ๋อ โอ้ย
รถกูแรงมากโอ้ยพิม โดนกูพิมระวังนะระวังนะพิมระวังรถนะพิม
เฮ้ย
ระวังรถนะพิม โอ้ โอ้โอ้
อีขาคู่ ไม่
โอ้ยท่ามึงงงโอ้ท่ามึงเยอะจังวะ
ปีบหลัง
โอ้ไฟน้ำแข็งเอาผิดหมดแล้วเอามั่ว
ไม่เอา
เอามั่ว นี่อะไรโอ้วิ่งเร็ว
ไม่
ช่วยด้วย
จุงจริงจุงจริงถีบ
มึงจะคอมโบเยอะไปแล้วไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
นี่แหละขอญาตเลย
จะวัดเหี้ยอะไรนักหนา
ขอญาตเลย
โอ้ ยรู้สักตัวกูหมดแล้วไอ้เหี้ย
โอ้
โอ้ยโอ้ยไอกูโอ้ยโอ้ยวัดกูอีกแล้วไอ้เหี้ย
ขอญาตเลย นี่แหละ
จะวัดเหี้ยอะไรนักหนา
ขอญาตเลยขอญาตเลยมีเดียว
ใช่แล้ว โอ้ยเหี้ยอ๋อนึกว่าจะเล่นพี่ เย็นแม่มึงจะเอาร่างนี้มาทำเหี้ยอะไรแล้ว
เอ เจ้ากู
คุยเอ้ย
เพื่อนคุณนะ
ไอ้ละหน
เฮ้ยโอ้โห
ไอ้สัตว์
ไอ้
มิเลโอคู เฮ้ยละหนทะลุผ่าน ต่อย
ตีตีตี
ไอ้เหี้ยมึงจะตีรัวเกินไปแล้วพี่
ตีไอเอสเอสเอส
ตัวโอ้ย
เอส
ขาดไอ้สัตว์ มาแล้ว โอ้โหกูใช้แล้วกูใช้หมดเลยไงแล้วกูใช้หมดเลยไง
โอ้
เอ้าเฮ้ยกูรู้มึงจะตีกูใช่ไหมเล่า เอาป่าเหรอ อุ้ยเป็นไงเล่า โอ้ยผิวจัดโอ้
เฮ้ย อยู่นัก
โห
โยนท้าใหญ่โก
โอ้ย โอ้ย ยังไม่เล่นยากจังวะไอ้เหี้ย
ตาย
โอ้โหถ้ามึงจะอลังการไปแล้วไอ้เหี้ย เอ้าเอ้ยไม่ตายนะไม่โดนแทงเลยไม่ตายกู รอดอยู่
ดูว่าจะเก่งกว่านี้วิดีโอคุง
สองตัวเลยกูแถมโนมูให้อีกตัวหนึ่ง มึง ไอ้เหี้ยนี่ มึงจะเยอะไปแล้วสัส มึงกดแต่ตัวเหี้ยอะไรมาเนี่ยบีม
ก็วิดีโอนี้ยากเนี่ย
มึงจะเอาร่างนี้มาทำเหี้ยอะไรแล้ว
ต้อง100%เลย
โอ้ยเอ้ย โอ้โหแม่งแรงชิบหายพี่มึงแรงไปแล้วไอ้เหี้ย
100%ไงเต้น
พี่แรงแล้วพี่
100
มึงแรงเกินพี่ เฮ้ย
100%
100% เนอะโดนกู
อยากโดนวะ
อ่ะ ไอ้เหี้ยมึงจะแรงไปแล้วไอ้สัส โอ้ย ตีโอ้กว่าจะโดนไอ้เหี้ยเฮ้ย
โอ้ ยกูวิเดกูจากอีกหนึ่งจักรวาล
มันติเวิร์ด นี่เลี้ยวตาม มึง อย่า
Multiverse of มิโดริยะ
กูมีพิธีหนึ่ง เฮ้ย ยื
กูใช้100%อยู่มาถักล้าง
มึงโอ้ยโอ้ย เฮ้ยอย่าพี่อย่าพี่อย่าพี่อย่า
โดนกู
พี่อย่า เฮ้ยนี่โอ้ย
โดนกู
พี่ โอ้
โดนกู
เย็นแม่ เฮ้ย
เฮ้ยเหี้ย
กูก็จะจับโดนมึงจะเยอะไปแล้วไอ้เหี้ยเอ้า อย่างนี้กูตาย
แน่นอน
เอาเดี๋ยวไปมึงอยู่ทะเลทรายไง อีกหนึ่งอัตลักษณ์สินะ หน้ากูโดนต่อยไม่อย่างเหี้ย
มีกันโลก
หน้ากูยี่เลย มึงจะขี้โกงมาได้เหี้ย
แค่นี้ก็จบแล้ว My Hero
อ๋อนึกว่าอยากจบอ่ะ
โอ้ย เราต้องปิดท้ายสวยๆแล้ว
เฮ้ยฉากสวยๆรีก่อนดีก่อน
เอาตัวไหนเอาตัว
เป็นฉากสวยๆไอ้น้องเมืองโฮสุอะไรอย่างใช่ปะ
นี่
มันชื่อเมืองโฮสุอะ ไม่รู้นะ <laughs> ไม่รู้นะ
ไม่รู้จำไม่ได้แล้ว
ไม่รู้เหมือนกันนะ
คีท่า
เฮียสาระสันติภาพอะ เห็นแล้วจะอ้วกว่ะเฮีย ไม่ชอบเข้าใจป่ะไม่ชอบ
มันจะตายไปแล้วมึงอะ
ไม่ตายหรอกสแมัชโอ้ยมึงท่าใหญ่ อุ้ย
เฮ้ย
โอ้เชี่ย โอ
อะไรแล้ว
้
เฮ้ย
ต่อยรัวหมัดไอ้สัตว์อัตลักษณ์มึงก็แค่ลูกเมียน้อยกูโอ้ย สุดยอดชิคากิคุง
เฮ้ยไม่โดน
ต่อยหมัดโอ้เชี่ย
เฮ้ย แลกกันไป ไม่ให้ตั้งตัวเฮ้ย
ปัดฝุ่นมันเลอะ you know มันเลอะอ่ะ อ่ะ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  โอ้ย เฮ้ย กัน
ไอ้โดนเขาต่อยกันอย่างนี้
ต่อยเหี้ยอะไรอ่ะ
ก็บอกว่าต่อยอย่างนี้
โอ้ย บีม
โอ้ย
โอ้ยเรียบร
โอ้ยเฮ้ย้
อยมันเป็นแผนนี่กูขี้โกงเอา
นี่ไงเรา
เดี๋ยว พี่ โอ้จะตาย โอ้ยโอ้เด็กมึงเยอะยังวะไอ้เหี้ย จับกู ต่อยสแมัช จับเลย ลาก่อนนะโอ้
ไม่ตาย
โอ้ กูจะบอกว่าลาก่อนออฟวันกูจะลาตัวเองนะพี่แล้ว อย่าลืมตัวเฮ้ยโอ้ยโอ้ยกันไม่ทัน
ตั้งตัว
โอ้ดื้อโอ้ย โดนลูกศิษย์กู เนี่ยศิษย์มึงกับศิษย์คนไหนกันเทียววะโอ้
คนนี้
ไม่ใช่คนนี้เหี้ย
เฮ้ยไม่โดน
ต่อยหมัดลูกโอ้ยเป็นไงเรา คืนกันโอ้
นี่
โอ้ย
ไปเลยไม่โดนยักษ์
โอ้ ไปเลยชิคากิคุง นะอ่ะ กดอ่ะ อย่างนี้กูจบ เฮ้ยเดี๋ยว หายใหญ่หายใหญ่
ไม่ให้สั่งเสียหรอก
หายใหญ่ อยู่นะ
ไม่ให้สั่งเสียหรอก
ฮ่าฮ่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันแรง เฮ้ย นะ กูกันได้วะกู โอ้โอ้ โอ้เย็นแม่โอ้บีม กูพูดหมดแล้วเฮีย
ซาราบะตะ
โอ้ เย็นแม่2-0พองตาย โอ้ยนอกโลกเลย
ออกญี่ปุ่นไปเลย
มันนอกโลกเลย
ไปเลย
เฮียจบได้สวยงามอ้าวเดี๋ยวนั้นมากูเนี่ย
รู้ศพมันร่วงลงมา
อ๋อ เร็วเนาะ
เออล้อในหนึ่งดูดมันดึงศพลงมา
ไปพิมพ์ปิดคลิปดิ
ถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับ VR ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับบ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย